พอเพ่งสายตาจ้องดูให้ดีๆ ก็เห็นว่าตรงแสงไฟดวงนั้น มันเป็นรูปร่างของคนที่คล้ายเป็นเงาที่ดำสนิท แต่ว่าดวงตานั้นเป็นสีแดง ร่างดังกล่าวมันเริ่มเดินใกล้เข้ามาทางผมกับน้า ตอนนั้นผมสังเกตเห็นว่าน้าแกเริ่มเดินไวขึ้น จนผมสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้น จนน้าแกบอกกับผมว่า
เดี๋ยว วิ่งกลับไปที่รถให้เร็วที่สุด ไปเร็ว
สิ้นเสียงพูดของน้า พวกผมสองคนก็สับขาวิ่งกันอย่างไม่คิดชีวิต และร่างดำสนิทที่มีแสงไฟ มันก็ไล่ตามหลังพวกเรามาอย่างกระชั้นชิดเช่นกัน